ไม่อายโยใจเราช่างทำ ลม พาพาเธอไม่เอ่ยสักคำ ใจ ยิ่งพร่ำเรียกหาแต่เธออยู่เดียวได้อายเหลือดี ลมเอ่ย ว่าลมพัดไป ฝากความในใจว่ารักเธอ ไม่นายจากใจ ดวงนี้ มองจันทร์ จันทร์เอ่ยช่วยที บอกว่าคนนี้มอบชีวิตให้เธอแน่นอนไม่คลาย มองจันทร์ จันทร์เอ่ยช่วยที บอกว่าคนนี้มอบชีวิตให้เธอแน่นอนมิคลาย ขอบคุณนะคะ ชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าเราจะมีความรักแบบไหนนะคะ มีความรักแบบเพื่อนนะคะ มีความรักแบบพ่อแม่ครอบครัว มีความรักหนุ่มสาว ความรักก็เริ่มจากวัยเด็กนะคะวัยเรียนเป็นผู้ใหญ่ได้ทำงานนะคะ ก็จะค่อยๆขยับนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เรื่องของความรักก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นนะคะอาจจะเป็นแรกๆอาจจะเป็นความรักของเด็กๆนะคะวัยความรักหนุ่มสาว ความรักของการต้องการมีชีวิตคู่วัยสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ก็พอห้าโอเคค่ะขอบคุณค่ะน้องนพดลเสร็จแล้วพอวันหนึ่งแล้วเนี่ยพอยังมาถึงวัยแบบพี่อรวีเนี่ยก็คือเป็นวัยที่ เป็นวัยกลางคนแล้วนะคะ ก็จะเป็นวัยเกษียณแล้วก็ว่าได้มันเลยวัยกลางคนมาแล้วทุกคนมันเข้าวัยเกษียณแล้วนะคะ เป็นวัยเกษียณที่เราต้องยังต้องมีภาระยังต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ เหมือนชีวิตของเราถ้าเปรียบเป็นห้องห้องหนึ่งก็ตอนเนี้ยชีวิตพี่อรวีนี่ห้องพี่รกมาก รกมากๆไม่รู้มีอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะไม่รู้จะเอาอะไรก่อนหลังดีนะคะนึกอะไรได้ก็ไปหยิบบางทีก็ต้องค้นหากว่าจะเจอนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาจัดห้องใหม่นะคะมาจัดห้องของตัวเองใหม่ หมายถึงมาจัดแจงกับชีวิตตัวเองใหม่วัยเนี้ยพี่สมควรจะทำอะไรก่อนหลัง แล้วสมควรจะปล่อยวางอะไรก่อน แล้วสมควรที่จะมาดูแลตัวเองให้เพิ่มขึ้นนะคะ ให้พี่มาคิดนะว่าตอนเนี้ย ให้เรากลับมารักตัวเราเองนะมาหลงรักตัวเอง มาดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้ตัวเองมีความสุข อย่าไปแบกภาระอะไรที่มันเกินกำลังของเรา แล้วก็อย่าไปเอาความคาดหวังของคนอื่นนะคะแม้จะเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่หรือครอบครัวใครก็สุดแล้วแต่เนี่ย ถ้าเรายังต้องมาแบกภาระไว้ตลอดคนเดียวเนี่ย เราก็จะต้องเหนื่อย แล้วเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะหายเหนื่อยนะคะเมื่อไหร่ชีวิตเราจะอยู่ได้แบบที่เราไม่ต้องเหนื่อยอะไรมาก มีเวลาที่จะมานั่งนั่งชิลๆกินกาแฟแบบไม่ต้องคิดอะไรคุยนั่งกินกาแฟได้ยินเสียงลมพัดแบบสบายๆไม่ต้องมีอะไรรกสมอง อยากหยิบหนังสือเล่มไหนมาอ่านก็หยิบนะคะอยากทำใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ทำเราอยากทำอะไรที่ตอนที่เรายังทำงานหนักๆแล้วเรายังไม่ได้ทำอย่างเราอยากจะมีเวลาที่จะแบบมาระบายสีเราอาจจะมีเวลาที่จะมาถักผ้า cross stitch แต่ก่อนพี่อรวีเป็นคนที่ชอบปัก cross stitch มากๆนะคะเพื่อนๆนะคะตอนนี้มันงานเยอะอะจนไม่ได้ทำแล้วอะนะมันงานเยอะจนไม่ได้ทำตอนนี้ก็ต้องจัดห้องใหม่พอทุกอย่างมันเริ่มลงตัวแล้วไม่ต้องไปเอาอะไรเยอะแยะแล้วพี่ก็เริ่มจะมีเวลาพี่ก็จะแบ่งเวลาให้กับตัวเองพี่ก็จะต้องไปทำงานอดิเรกตัวเองที่ตัวเองอยากทำอะไรที่ตัวเองเคยคิดจะทำแล้วไม่ได้ทำจริงๆแล้วสิ่งที่ตัวเองจะทำมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะเพื่อนๆแต่มันแค่อยากทำแล้วให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็สบายใจเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาฟังเพลงสิ้นเยื่อขาดใยนะคะมาฟังเพลงสิ้นเยื่อขาดใยกับพี่อรวีค่ะใช่ไหมนะมาฟังเพลงด้วยกันนะคะแล้วก็ชีวิตก็แบบ